ฝากป้ามึงหาให้กูสักคนดิ
ให้กูหายปะ
อุ้ยหึงกันเหรอหึงกันเหรอเปิดมาคือเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ไม่เป็นไร ลาเล่น
โอ้ย
เดี๋ยวกูบอกป้าให้
คู่นี้น่ารัก
แลกกับมึงไปบอกป้ามึงหน่อยดิวะ ว่ากูอยากขยายสาขาไปแถวทองหล่อ
ครับ
เอาตัวมันมา
อ๋อคุณหนูครับคุณหนู
อะไรอ่ะ
วันนี้มาประกวดมิสยูนิเวิร์สครับ จะถึงเวลาแล้ว
ไอ้พล
ครับคุณหนู
ไม่อยากรู้ว่าใครจะมงลง
อยากรู้ว่าใครจะมงลง
ผลการทดสอบทักษะร่างกาย การใช้อาวุธ มันต่ำกว่าเกณฑ์ทุกด้าน
ผมเคยบอกแล้วว่าแค่ต่อยตีเก่งก็ใช่ว่าจะเป็นบอดี้การ์ดได้ คนบางคน มันก็เป็นได้แค่กุยข้างถนน
คุณท่านแจ้งว่าให้เวลาพอดมันหน่อย มันยังใหม่มาก
ไว้ถ้าบิ๊กหายดีเมื่อไหร่ ค่อยมาคุยเรื่องนี้กับผมใหม่แล้วกัน
ครับ
เสียดายอ่ะทุกคนวันนี้พี่แสนไม่ได้มาดูด้วยนะ พี่แสนติดธุระ อี พี หน้าเราเจอกัน แต่ว่า อี พี ที่สามเนี่ย เหมือนอาทิตย์หน้าเขาจะเว้นไปนะ เขาเว้นอาทิตย์หน้าไปอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไปฉายอีกอาทิตย์หนึ่ง ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะอยู่ดูด้วยกันเป็นเพื่อนหน่อยนะ ทุกคน ระหว่างโฆษณาเนาะ คิดว่าตอนต่อไปเนี่ย จะเริ่ม เห็นใจ นายเอกบ้างสักนิดนึงเถอะนะ แต่ว่าครอบครัวนี้ก็แปลกๆเนาะแต่ละคนลูกชายแต่ละคนคือ <laughs> เอียงวะ เดี๋ยวจะมีอันนี้มี <laughs> มีเรื่องเรื่องเพื่ออะไรก่อนในเมื่อก็มีคนถาม
แล้วครับ
ว่าจะเอาแบบไหน
เชิญค่ะ
<laughs> มีคนก็ต้องสั่งอยู่ดีอ่ะคือเพื่ออะไรวะ <laughs> เพื่อ
ใครเนิร์ด
ก็ฮอตเนิร์ดอะเนาะ
วันนี้เป็นงานเลี้ยงเปิดตัว
เป็นไรหรือเปล่า
เปล่า แกคอยจับตามองบอดี้การ์ดคนใหม่ที่ชื่อพอช แล้วมารายงานฉัน
ทำไมอยู่ๆป๊าอยากให้ผมตามบริการ
ทำตามที่ฉันสั่ง
ครับป๊า
คุณกรณ์รับบริการใหม่เข้ามา ให้ดูแลคุณคิน ฝีมือก็งั้นๆ ตอนนี้มันก็เลยโดนย้ายไปอยู่ดูแลคุณหนูแทนคุณครับ
ชื่ออะไร
มันชื่อพอร์ต
ไอ้คิน
เนี่ยไม่ใช่ตึก